ทางก็เป็นทางคอนกรีตวะล่ะ
เออ
บ้านหยังก่อนนี่
บ้าน หยังก็มันสมสะอาดบ่
บ้านสมสะอาด ตำบลกองโพน
กองโพน
อำเภอนาตาล
นาตาล
จังหวัดอุบลราชธานีอุ้ย
อุบลราชธานี
มีโพนน้ำโพนหายากเลยซุมื้อนี่
โพนอยู่ไส
เด้อ
น้อยน้อยนี่นะ
แม่น
โอ้ย <laughs> โอ้ ผมมักบรรยากาศหม้องนี้นะ หม้องทางเข้านี่ ทางโค้ง ที่มีกอไผ่
โอ้ โอ้ยกำลังสิโลนใบแล้วเห็นบ่เนี่ย
อิหยัง โอ้ หล่นไปหรือสิตาย
<laughs>
ฮะ
โลนใบแล้ว
บ่ตายดอกเนาะ บ่ตายง่ายเดะต้น โอ้ย บักพร้าว มากินแล้วนะจักหน่วยบักพร้าวอ่อน
ขึ้นไปนี่บ่
โอ้ย ไปจั่งใดเพิ่นตากข้าวลัดทางอยู่บักพร้าวอ่อน
บรรยากาศมันได้พี่ถ้าพี่กำแมนเล่าเล่าเขา
โอ้ย บ้านตึกแบบโบราณเนาะ
บ้านสมสะอาดเนาะบ้านเพิ่น
บ้านสมสะอาด เข้านี่บ่ เข้านี่เนาะ ไปฮอดนะตลาดเก่านะ
แม่น
ทางใหญ่ก็เลี้ยวโค้งไปตลาดคือกัน
โอ้ เรื่องงาม
อ๋อ ครับ
เรียกไปพี่บ่
ไปไส ไปทางพี้มันเลยธาตุเดะทางพี้
อ่ะ
ทางนี้บ้านไร่ธาตุ
วันไรท่าทางนี่
เออ
ตอนออกไปเบิ่งมุมโค้งกันพุ่นมันสวยงามเด้
แต่ว่า ก็มีบ้านข้างนอกอยู่เนาะ โอ้ ออก ออกบ้านเลย
นี่ นั่นเด้อันนั้นมันเถียงหน้าให้เราเพิ่นคืองามเด้อ
เหล้า
คลาสสิก
เหล้ากลางทุ่งนา
เราคลาสสิกมาก
เกี่ยวข้าวแล้วบ่ต้องเอาขึ้นไกลนะ
เขาขึ้นเล่าอยู่รถบ่
สีแล้วเอาขึ้นเล้าคานี่เลย
โอ้
โอ้
เอาแนวนั้นเลย
เออ
เอาตรงไปผมไปบ้านไหนน่ะ
บ้านไร่ธาตุ
ไล่ถาดเด้อพี่น้องเด้อ
มัน หม้องนั้นเป็นหม้องสะพานเดะ
เอาเฮา เฮาบ่ออกจากอันลานนี้ดอกเฮาเข้ามันสมสะอาดเนาะ กลับขึ้นก่อนพี่น้อง
กลับคืนเดะ โอ้ ข้าวเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเนาะ โอ้ ทางพี้ยังอยู่เดะเฮ้ย ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วอยู่ เบิ่ง ๆ ๆ โอ๊ย อิหยังล่ะ โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้อ
เด็กกำลังลงไปเล่า
อ๋อ เจ้าของนาเพิ่นบ่หั้น
โอ้ยน่าคลาสสิกหลาย เหล่าเข่าตะกี้มันสิเป็นทั้งหน้าน้ำบ่จักเนาะน่ะมันห่างละ มันเหลือแต่เหล่าเข่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เออเนาะ
เกี่ยวเข่าแล้วแล้ว
เหลือแต่เสาน่ะสิแม่นเถียงเนาะ เหลือแต่เล้าข้าว
สวยงามมากครับผม
แซงทางโค้ง
<laughs> เย้
ออกไปนาบ่
เรื่องบ่มีคนอยู่
หึ บ่มีบ่
กับบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพนอำเภอนาตาล
เออ
จังหวัดอุบลราชธานี เขาไปตามเส้นถนนใหญ่โลดบ่
แม่น
นี่ตลาดเพิ่นมีมื้อใดแหน่
ฮ้วย มื้อนี้แหล้วยามมื้อแลงบ่แม่นบ่
วันพุธเนาะ
เออ วันจันทร์กับวันพุธ
บ้านสมสะอาดนี่ครับเดินตลาดเพิ่น วันจันทร์กับกับวันพุธตลาดเพิ่นมียามมื้อแลงเนาะ เดินตลาด มียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ายามเช้านี่มื้อใด มื้อ มื้อวันเสาร์เนาะ แม่นบ่
แม่น
สิเลี้ยวเดะหั้น
เฮาบ่เลี้ยว เฮาตรงไปก่อน
ตรงไปก่อน
โอ้ หมาสามขา
หมาสามขา
สุดยอดหมาสู้ชีวิต
หมาสู้ชีวิตหมาสามขา บ่สู้บ่ได้แหล้ว
นั่นแหละครับ บ้านสมสะอาด
เอ๊ บ้านอ้ายเดชาอยู่ไสน้อ
นี่ครับ บ่มีเฮือนคนอยู่คือกัน เขาบ่ได้มาโดน
อุ้ย เรือน
เอาเฮือนงามเลยบ่ได้มาโดน
เออ
โอ้ยเลยเลยเลย
อิหยัง
ไปทางนี้ก่อน
นายคนเด้
เลยเลยพี่น้อง
เลย ๆ ว่าซั้น เอ้า จั่งซี้วัดเนาะ
อย่าบอกนะ
โรงเรียน
ว่า
ว่าโรงเรียนโอ๊ยผีบ้าเห็นวัดเป็นโรงเรียน
<laughs> เกาวัดนั่นล่ะ
แต่ว่าก็โรงเรียนอยู่ข้างกันพู้นแหล้ว
พูน จื่อได้ว่าทางนั่นอิหยังก่อนทางเขาเอิ้นตะเวนออกกับตะเวนตกทางพุ่น
ที่เหนือ
ส่วนฝั่งทางพุ่นนะพี่น้องมันสิมีบ้านเก่าหลายๆเนาะ
เออ
อ้อ
นี่เด้โรงเรียนข้างกัน
นี่จังแม่นโรงเรียนของแท้เด้อพี่น้องเด้อ โรงเรียนอิหยังไปอ่านเบิ่งป้ายเพิ่นนำกัน
โรงเรียน นาซุมสมสะอาด
แม่นบ่
ฮ้วย บ่แม่นบ่ บ้านนาซุมกับสมสะอาดอยู่ใกล้กัน อย่าว่าโรงเรียนกองโพนเดะ
กำลังตากข้าว
เอ้า มันมีทางไปอยู่บ่ล่ะทางออก
แม่นครับมีอยู่
เรือนเลาคลาสสิกคัก เด้ อ่านเบิ่ง
นี่โรงเรียน อ้าวไสล่ะชื่อโรงเรียน
คือบ่มี
อ้าว
ทางพี้ ทางพี้
โอ้พี่
พี้
โรงเรียนบ้านนาซุมพี่น้อง
เออ โอ้
โรงเรียนบ้านนาซุม
โรงเรียนบ้านนาชุม แต่อยู่บ้านสมสะอาด
เออแม่นเนาะโรงโรงเรียนบ้านนาซุม
<laughs>
แต่ว่าโรงเรียนมันตั้งอยู่ในบ้านสมสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออแนวไหน
มันคือเป็นจั่งซี้หนิ โรงเรียนอยู่หม้องหนึ่งบ้านอยู่หม้องหนึ่ง
โรงเรียนบ้านนาซุม แต่ว่าบ้านอยู่บ้านสมสะอาด
เออ โอ้ นี่บ้านเก่า
อืม มีคนอยู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่านี่ก็บ่มีมั้งเนาะแม่นบ่
อืมเออ ทางพี่มุมบ้านก็อู้ตัวนี้แฮ่งแอ้มฝานั่น
บ่มี โอ้ยมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ
ฝาไม้ไผ่
บ้านไม้แบบโบราณนะ โอ้ยถามอีแม่กันนะ
ไสแม่
โอ้ยแม่บ่หนาวบ่
หนาวอยู่
หนาวอยู่แล้ววะ <laughs> แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่ครับ
โอ้ยยังยัง
มันฝนมันตกหลายเนาะแม่เนาะ
บ่เลย แม่น
ฝนมันตก อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านนาโอ้ยบ้านอีหยังอ๋อครับบ้านอันสมสะอาดเด้อเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะจ้ะ
บ้านบ้านสมสะอาด
สมสะอาด
แต่ว่าโรงเรียนเพิ่นเป็นโรงเรียนบ้านนาซุ่ม
แม่นชื่อโรงเรียนนาซุมแต่บ้านตั้งบ้านสมสะอาด
เออ
บ้านบ้านอยู่บ้านนาซุ่มบ่มีโรงเรียนบ่ครับ
อัน แต่ก่อนมีอยู่บัดที่นี่มันเป็นโน่นว่าว่าเดียวกันนะเจ้า
ครับเพิ่นก็เลยเอามา
อ๋อ
ก็เลยหักแต่ในบ้านเนี่ยเบิดสมสะอาดสะอาดแล้วนะ
ใส่อยู่พี่เลย โอ
เออแต่ว่าเขามาเห็นว่าโรงเรียนบ้านนาซุมว่าซั่นอ้าว
้
เออหักแม่นอยู่บ้านสมสะอาด
<chuckles> โอ้เนาะ <laughs>
บ้านบ้านนาซุ่มเพิ่นลงไปพุ่นบ่ครับทางหลังพุ่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อแต่ว่าโรงเรียนบ้านนาซุ่มมาเฮ็ดอยู่นี่
โรงเรียนโรงเรียนบ้านนาซุม
ครับเพิ่นฮอดมสามเลยบ่แม่
ฮะ
ฮอดมสามพุ่นบ่ครับเพิ่นมใด
แม่นมสาม
อ๋อ โรงเรียนบ้านนาซุ่มแต่ว่าเพิ่นมาตั้งอยู่บ้านสมสะอาดเด้อพี่น้อง
เออ โรงเรียนบ้านนาซุมตั้งอยู่บ้าน้สมสะอาด
โอ
เออ
แต่บ้านนี้มันเป็นบ้านสมสะอาดเป็นบ้านน้อยบ้านแต่ก่อนมันบ่มีบ้านนะมันเป็นดอนเป็นเหล่า
โอเค
โอ
โอ้บัดแต่ว่าซุมื้อนี้มันคือหลายเด้อคือจั่งบักใหญ่
้
บัด
หนึ่งครับ
แม่นนั่นแหละ
ขยายออกไปเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
อื มเบิ่งแต่เรือนเพิ่นพู้นน่ะมีแต่เรือนหลังบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เรือนเก่าเนาะทรง
เรือนเก่าเฮ็ดเป็นเรือนไม้แบบโบราณเดะ
อืม
แม่นแต่เฮือนโบราณ
หลังบักใหญ่ใต้ถุนก็เอาแคร่เอาหยังมาไว้แบบแต่กี้โบราณ
ยายก็เรือนหลังนี้ตั่วอยู่นี่บ่
จ้ะจ้ะ
โอ้
โอ้นี่บ่ครับเรือนยาย
ฮะ
อือๆ
เรือนยายหลังนี้บ่
แม่นแล้วนี่
โอ
โอ้
้มีบ้านเป็นบ้านไม้เด้อพี่น้องมันหายากเด้อซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เออ
คลาสสิกขนาดเลย
บ้านคลาสสิกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยาย
จ้า
ครับ
ครับอยู่ดีมีแรงครับ
จ้าจ้า
ครับเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้เนาะเก่า จนบ่มีไผอยู่
เฮาสิไปถามไผบัดเขาเจ้าจั่งสิรู้จักเลา
จักไผรู้แล้ว
ฮะ
ย่างเข้าไปในห้องโลดแหล้ว
โอ้รู้จักเรือนเลาล่ะ
ว้ายรู้จักฮอดหม้องเลาอยู่
โอ้ ห่วย หมาสิบ่กัดบ่ล่ะ
ฮ้วยสำคัญตัวนี้แหละ
เออมีอยู่บ่
บ่จักแหล้วไปเบิ่งก่อน
เบิ่งแหน่พี่น้อง
มามื้อนั้นบ่มีเดะล่ะ
เอ้ยโอ้ยบ่มีคนอยู่เดะแต่ว่าหลังนี้มีอยู่อยู่
โอ้ มีอยู่มีอยู่ มันหนาวเพิ่นเลยบ่เปิดเรือน
โอ้
โอ
บ้าน้สมสะอาดตำบลกองโพนครับแต่ว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านนาซุ่มเนาะ
ย เออ
โรงเรียนบ้านนาซุ่มแต่ว่ามาตั้งอยู่โรงเรียน
เบิ่งรถเด้อ
มาตั้งอยู่บ้านสมสะอาดนะครับ ครอบครัวตัวตอแล้วว่ะ
เออนี่เด้เรือนหลังนี้ล่ะ
ไสเรือนเรา
นี่ล่ะตรงข้ามไปเลย เขียวๆนี่
เข้าไปในหม้องเขียวๆนี่
เออ
หลังเขียวๆนี่บ่เรือนเรา
เออ
นี่บ่มอเตอร์ไซค์เรา
เออ
อีหลีบ่นี่
แม่น
ตรงไปไสบัดนี้
บ่แม่นบ่แม่นแล้วจอดนี่แหละอย่าสิเข้าไปจักจะแม่นเรือนเราหรือบ่ข้อยเว้าซื่อๆนี่
เอา เราอยู่ไสซั่นน่ะ
จักแม่นรถเลาซั่นบ่
โอ้ย
บ่แม่นดอก
บ่แม่นแล้วเจ้ารู้จักเรือนเราอยู่บ่
รู้อยู่
ไส
นี่แหละ
โอ้จักแม่นฮู้บ่ฮู้ โอ้ยจักเป็นเรือนไผย่างไปดิ
นี่แหละ หือ
บ่มีถามเขาเจ้าก่อน
ถามไผ เดซ่าอยู่อยู่บ่อ่ะโทรศัพท์เบิ่ง
ไปเฮียนเรา
นี่แหละ
นี่จังไดก็บ่มีคน
ว่า
บ่มีรถเข้ามา
บ่มีหรอวะ คราวนี้ครับ
แม่นรถเราอยู่บ่ครับ
บ่บ่
แต่รถเราขี่อยู่นั่นล่ะนี่
แม่นบ่
เอ้า แม่นคันนี้บ่จะขี่ไปเลาะ
มาเยี่ยมบ้านครีเอเตอร์
โอ้
มาเยี่ยมบ้านยูทูบเบอร์ แล้วว่าตื่นสายว่าซั่นตื่นสายอีหลีจนหกโมงก็บ่เห็นพุ่นมาเที่ยงเลยจังเห็นพุ่น ตื่นสายอีหลี
เพื่อให้ได้ต่อ
ผมชอบอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วก็มา
ดีว่ะ
เขาก็มา
ตื่นแล้วตื่นสายบายเซอร์ซ่าครับวันนี้เราบ่ได้เป็นเลาะ กล้าเห็นหนังตัดคลิป
เออทางทักษิณ
กล้าตะหนาวหลายแล้วบ่ได้เป็นเลาะเด้อ
บัวคือว่าแต่นอนหลับเขาก็ตื่น สมกับชื่อช่อง
บรรยากาศมันได้ครับเราอยู่นี่ล่ะเราอยู่บ้านสมสะอาดตำบลคลองโคน
<laughs> ตื่นสายบายเสือสานเพิ่นอยู่นี่ล่ะ บ้านสมสะอาดว่าซั่น
เรียกว่าครับ
มาผ่านก็เลยแวะเยี่ยม
เนาะ
เออ วัดมันน่าสะอาดก็ใหญ่เนาะ ป๊าดพุ่นน่ะ บ่แม่นวัดน้อยๆเด้อทางพุ่นประตูโค้งก็งามๆ ตรงไปนี่ก็เป็นแยกเนาะ แยก แยกบ้านไร่ธาตุแล้วก็ไปทางบ้านนาซุ่มแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปบ้านบก เป็นสี่แยก พุ่น วัดสมสะอาดว่าซั่น โอ้วัดใหญ่อยู่เนาะ บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศครึ้มๆลมพัดแรง ลมแรงมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆเพิ่นก็ตากข้าวอยู่เดินวัดตอนนี้ บ่มีแดดเพิ่นก็ตากลมตากหยังไปเนาะลมพัดดีอยู่ ไปเป็นข้อ วัดบ้านสมสะอาด บรรยากาศหลายลมก็แรงๆพัดวือๆอยู่